มีค้าง
ครับผมมีฟุตบอลมาฝากกันวันนี้9คู่ครับ คู่แรกเป็น
ไม่น่าไปเตะ
สกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ ให้ต่อครึ่งครับลูกลิเวอร์พูลครับ วันนี้ครึ่งแรกมีแน่นอนครับ1ลูก ส่วนคู่ที่2เป็น ฟุตบอล เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับ ให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกนอร์ทเจอร์แลนด์ ส่วนคู่ที่3นั้นเป็น ไซน่า โจแอนครับ คู่นี้สูงแน่นอนครับ ครึ่งแรกมี1ลูก ส่วนคู่ที่4นั้นเป็นลาซิงเก้งครับลีกเบลเยียมสูงครึ่งแรกครับ ครึ่งควบลูกมีแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่5
มาครับที่พักอก
เป็นเยอรมันลีก2ครับ ฮัมบูร์กครับ ครึ่งแรกมีแน่นอนครับ พาเดอร์บอลพ็อปฮัมบูร์กครึ่งแรกมีแน่นอนครับ สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูก ส่วนคู่ที่6นั้น
ก็จบ
เป็น
เลสเตอร์ครับ ถึงชนะแมนซิตี้ครับ
ทัวร์ครับลีกฝรั่งเศสลีก2คู่นี้ครึ่งแรกมีแน่นอนครับ1ลูกครับทัวร์
ที่คืนนี้เจอกันนะครับ
ส่วนคู่ที่7นั้นเป็นลีกฮอลแลนด์ลีก2ครับอาเจกเยาวชน คู่นี้สูงครึ่งแรกมีแน่นอนครับ1ลูกให้ลองให้ต่อครึ่งควบลูก
พาไปดูเกมในตำนาน
ส่วนคู่ที่
ฤดูกาลที่พวกเขาเป็น
8นั้น เป็นคู่ระหว่าง เตะ1ทุ่มนะครับ คู่ที่8คู่นี้
2018-19
ศึกไชน่าซูเปอร์ลีกครับ เซี่ยงไฮ้ SIPG คู่นี้ครึ่งแรกมีแน่นอนครับ1ลูก
ให้เลสเตอร์
ส่วนคู่สุดท้ายของวันที่28ครับ
แต่ละทีมก็จะพลาดไม่ได้เลย
เป็น ฟุตบอลบราซิล เซเรียอาครับ
ล็อกมา
กอริติบ้าครับ เตะ6โมงครับกอริติบ้าคู่นี้ สูงแน่นอนครับมี1ลูกแน่นอนครับ ให้ต่อครึ่งควบลูกครับ สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกกอริติบ้า หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ